ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาเล่น map Grow a Garden นะผมก็จะมารีวิวอีกอีกรหัสหนึ่งของผมนะเป็นรหัส เอฟ เค นะผม ก็จะมี Chicken Jockeying นะผม Chicken Jockeying เดี๋ยวๆๆนี่นี่นี่ Chicken Jockeying นี่นี่นะผม แล้วก็ต้นทานตะวันนะผมคือนี้ผมเออเชื่อมเมาส์คีย์บอร์ดนะ คือผมเชื่อมนะ เนี่ยเออผม shift lock ไม่ได้แล้วเนี่ยใช่เพราะว่าผมเชื่อมนะ และนี่ก็คือต้น sunflower นะผม ที่ผม แบบสุ่มได้ไง แบบคือโหดจัดเลย เออ นี่ สถานะที่มีคือ Gold Pollinate แล้วก็ Moon แล้วก็ Shock แล้วก็ Hazel Grass แล้วก็ Frozen นะผม ชื่อผมนะผม ใครอยากเล่นก็มาเล่นนะผม F R O S T B U R S T V แล้วก็จึ๊กจึ๊ก S นะผม ใช่ไหม ต้องดูก่อนว่าใช่ไหมชื่อ ไม่ใช่นะผมเขาใส่แอดมาให้ มา มา วันนี้ก็ อืมจริงๆคือจะมาเล่นแบบเดดเรียวนะผม แต่ว่ามารีวิวสวนก่อนนะผม ผมจะได้ฝึกเล่นในคอมด้วย แบบเดดเรียวแล้วก็มีคลาสใหม่เข้ามานะผมจะรีวิวให้ดูนะผม ไป ขอตัดไปตอนเข้ารหัสเลยนะกัน ตอนนี้ก็เข้ารหัสมาแล้วนะผม และนี่คือรหัสนะผม กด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 ลงลงนี่นะผมเข้าไปเลย แล้วก็ มีอัปเดตนะผมผมก็เลยจะมาเล่นให้ดูนะตานี้ชนะแน่นอน หรือเปล่าไม่รู้นั่นเอง มา โอเคมาแล้ว มาแล้วนะผม โอเค คลาสที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็จะเป็น คลาส ทางด้าน มันบั๊กนะผม เสียงก็อาจจะเบาๆนะ มา เดียวเรียวนะผมเดียวเรียว โอเค เข้ามามาตรงคาร์ดได้เลยนะผม โอ้ย โอ้ยชุบชุบโอเค คลาสที่เข้ามานะผมก็จะเป็น คลาส อันนี้แหละเออ มันเป็นนักวางระเบิดนะผม อันที่สองคือซื้อมาแล้วนะผม อันที่สองเป็น hunter นะผม hunter ชา ก็คือ hunter แหละ มี crossbow มาให้นะผม แล้วก็ ชื่อ คลาสต่อไป เนาะไม่ใช่มีสามคลาสนะผมอ่ะ เรียกคลาสหนึ่งอยู่ไหนวะอ๋อ คือคลาสนี้นะผม ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกว่าคืออะไร อาชีพที่เราจะเล่นก็คือ เอ่อ hunter ชาแล้วกัน รถไฟไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะผม รอบนี้เราจะเล่นแบบหุ้มเกาะเลยนะ โอเคเข้าไปในนี้เลย สอง สาม สี่ ห้าโอเคนะผม ไปแล้วผม หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก นะซื้อปืนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่ผมพูดอันนี้ก็ผมเป็นคนผมเป็นคนใต้นะผม นี่นะผมอ่ะเผื่อใครไม่เชื่อนะผมว่าผมเล่นในคอมเอ้ยว่าผมเล่นในโทรศัพท์ นี่ อันตรงนี้ผมเปิดออนแล้วนะผมกดชิปอยู่นะเนี่ย ชิปอยู่นะ มันไม่กดให้ไง แล้วอะไรที่มันเนี่ย โอเคนะผมมา มาเราจะไปเล่นกันเลยนะผมโอเค ผมก็จะเล่นแบบเอาที่ผมถนัดเลยนะ Yes sir yes sir yes sir ชึบ ลบ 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 สร้างเลย สร้างเลย ชึบ นี่ สร้างเลย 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 เพื่อ teleport มาแล้ว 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 โอเค มาแล้วนะ เฮ้ย อันนี้ โอ๊ย กดผิด โอ๊ย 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 โอ้ย เป็นอย่างนี้ได้เลยเหรอ อ๋อ นี่ไง ไอ ไอดีปาร์ตี้ นี่ อ่ะ กด อ๋อ กด E อ่ะ อุ้ย นี่ไง เออ E รับ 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 อืม รับ ต้องฝึกเล่นไง F ร้านค้า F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  เหมือนกัน โอเคนะผม อืม ก็มา ไอเทมที่ได้จากคลาสนะผมก็จะเป็น กด กดทิ้งสิครับ ผมกดทิ้งแล้วนะครับผม เออ อ่ะ อุ้ย นี่ไง อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นอะไรอ่ะ อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ กับดักเหรอ อ๋อ มันคือกับดักหมา นี่ไง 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 อ่า นี่ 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 เชื่อมกด Z นี่ เฮ้ย อ๋อ แต่เลิกเชื่อมก็กดได้เหมือนกัน Z Z เดี๋ยวผมจะไปขายของกันนะ เดี๋ยวนะ โอเค โอเค เราก็จะไปซื้อถ่านกันนะครับผม ผมคลิกเป็นล้านรอบแล้วนั่นน่ะ น่าจะได้แล้วแหละ หนึ่ง F อ่ะ คุณตีน คุณตีนละ มา ดูนะ อ่ะ ผมกดคลิกอย่างนี้ดีกว่า เช็คโบ เฮ้ย มัน มันมีกับดักหมาขายด้วยเหรอ ใช่ เป็นกับดักหมานะผม มา นี่ crossbow อันนี้ crossbow ยี่โคตรเท่ ไป พร้อมละ ไป เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ ไอ้ กดเดินไม่ติด ไป Let's go reload กด R ยิงกดนี้ ทิ้งกด อ๋อ เข้าใจแล้ว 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 มา โคตรเมื่อยอ่ะ พอเวลากดคลิกแบบคลิกหลายๆรอบมันจะเมื่อยมาก เมื่อยจัดๆเลย อัปเดตมามีบอสใหม่กับมีดาบใหม่นะผม โคตรเท่นะผม ผมจะลองใช้ crossbow ยิงด้วยนะผม ผม เพราะผมคือ hunter ช้านะผม ไอ้เหี้ยเมาส์ไม่ติด เมาส์ก็ติดเนี่ยไอ้คีย์บอร์ดก็ติดเนี่ย คนคือมาไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ อ๋อ hunter มันจะเปลี่ยนจากหมาป่าเป็น ไอ้นี่ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อ่ะ ชิบหายชิบหาย หมาป่าแม่งโคตรเยอะตะเกีย โคตรโหด อืมต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง อยู่แรกของเธอไม่เคยแค่ อยู่แรกที่นี้สุดกัน ฉันจะจะ อืม อืมอืม คอร์ดโวมันโคตรเฮ้ยไปกดดิครับกด มันจะไม่ถึงก็พออย่างนี้แหละ ก็ดีเราคุยเลยล่ะ ไอ้เหี้ยกดเดินไม่ได้ เฮ้ยอย่านั่งดิ กดยิงสิครับ กดยิงสิครับ เฮ้ยทุกคน กูไปเลย รอตอนเช้ารอตอนเช้าเดี๋ยวมาแน่นอน เฮ้ยเนี่ยทุกคนผมกดยิงแล้วนั่นน่ะ ไอ้เหี้ยเฮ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 ้ยบิวบิวเอือกกูตาย เย็ดมาแห่กูโดนเกียร์ในสัตว์ กูโดนเกียนกูโดนเกียนกูโดนเกียน กดคลิกไว้อย่างนั้นแหละผมคือผมก็ไม่มีตังค์หรอกว่ะ แม่งกูโดนเกียนนะ โอ้โหจบที่แปดพัน เมตรควย เลยเมาส์คีย์บอร์ดส้นตีน เซ็งว่ะ โอเค ถ้าคลิปนี้ถึง สามสิบ นาทีเดี๋ยว ผมก็จะนี่ให้นะ จบให้เลย จบคลิปให้แบบเฟี้ยวๆเลย อ้าวเหี้ยกูตาย อ๋ออันอันตรงนี้ต้อง wall hop ขึ้นไปเหรอ เข้าใจแล้ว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  เออค่อยๆเข้าใจหน่อยชึบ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 นี่ แล้วก็ wall hop ขึ้นมา มันมันเป็นกระโดด wall hop เนี่ย มันเป็นมันเป็นกระโดด wall hop เข้าใจละนี่ ก็กระโดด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 แล้วก็ชึบชึบ ผมผมขอใช้มือเล่นเนี่ยวะ เออ ปิด ก็ ปิด หลุดไอ้ย่า